เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผม ก็วันนี้ก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Life Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีแล้วกันนะครับผมก็ตอนนี้คือแบบถ้าเกิดมันมีอาการอย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยคือผมอะ เริ่มง่วงแล้วครับผมคือผมอยากจะนอนแล้วด้วยแต่ว่าอีเวนต์นี้มันมาเนาะก็เลยแบบต้องมารีวิวหน่อยแล้วกันนะครับผมก็อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ของการ์ดตัวละครนะผมซึ่งมีชื่อว่า อี โว มิสตี้ แต่ว่าในการที่จะหา อี โว มิสตี้ ผมพูดเลยว่าแม่ง เหี้ยมากต้องพูดว่าเหี้ยสัสๆเลยดีกว่านะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะทำการอ่าน skill กันก่อนนะครับผมก็ อี โว มิสตี้ ความสามารถพิเศษของ อี โว มิสตี้ นั้นเห็นเขาเอามาบอกว่าเป็นการผสม Dark Rain กับ เอ่อผสม Dark Rain เลยดีกว่าอ่าประมาณนี้ว่าได้นะครับผมก็จะมีดังนี้ผม อี โว มิสตี้ ความสามารถพิเศษก็คือเมื่อก่อสร้างอาคารสามหลัง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปตำแหน่งที่ยืนเมื่อไม่แสดงผลบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตกพื้นที่ของฉัน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความทางคูณสองระยะพื้นที่ของฉันทันทีเลยนะครับผมก็คือเหมือนเป็นอ่าแปนสปริงอ่ะอืมแปนสปริงเลยว่าได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบแปนสปริงแบบใช้ไม่จำกัดหรือก็เป็นอ้วนที่แบบเรือวาร์ปนะครับผมส่วนอีกอันนึงก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์ค หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบภายในทั้งแถวเมื่อกักขังเอ้ยเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉัน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กักขังและจ่ายค่าพันทางอีกครั้งเมื่อถูกปล่อยแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉัน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบซึ่งมันหมายความว่ายังไงเหรอมันจะหมายความว่าถ้าเกิดเราตกเมืองมิสตี้ก็คือ one turn kill ได้เลยนะ มีโอกาส one turn kill ได้ยกเว้นแต่ถ้าเกิดเขาทาสีสำเร็จอะเอออันนี้คืออย่างหนึ่งแต่ว่า ในความคิดผมนะอีวงมิสตี้อะก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ถือว่าสายล้มอะก็น่าหาอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าไอ้วิธีการหาแม่งถือว่านรกแตกเลยว่าได้นะครับผมก็คือมันอยู่ในกล่องนี้ครับผมอยู่ในแพ็คพรีเมียมซูเปอร์ซึ่งผมสุ่มไปแล้ว สามพัน สิ่งที่ได้มาคือ S ล้วนเลยครับผมไม่น่าพูดอะ S ล้วนหมดเลยคือมันไม่มีให้บอกอะว่ามันยังไงด้วยไงนะครับผมส่วนอัตราการสุ่มไอเทมผมก็ไม่ได้ดูด้วยว่ามันมียังไงด้วยไงนะครับผมก็เอ่อจะเป็นแบบว่า น่าอ่านอ๋อเนี่ยบอกมาแล้วบอกมาแล้วเนี่ยเขาก็แบบมีแพ็ค นี่ครับผมก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะเออก็มีการเพิ่มเรทแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ว่าส่วนใหญ่นะ S จะเยอะสุดไงนะครับผม S คือเยอะสุดแล้วนะก็พอผมไล่อ่านปุ๊บ กูบอกกูตายแน่นอนเจอแต่ S นี่คือแบบน่ากลัว <laughs> เจอแต่ S นี่ถือว่าน่ากลัวเหมือนกันนะเออไม่ใช่ว่าไม่น่ากลัวกูกลัวนะเจอแต่ S นี่คือแบบโอ้โห ตายเลยอะนะครับผมแล้วก็มันก็มีพวกแบบ อีโวพวกแบบอะไรบ้างเนาะซึ่งโอกาสที่จะได้ อีโวมิสตี้อ่ะมันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไอ้เย็ดแค่ไอ้เหี้ยถ้าให้กูให้กูหาขนาดนี้นะคือกูตายอ่ะถ้าเกิดใครได้นี่คือแบบถือว่าดวงดีอ่ะ เออถ้าเกิดใครไม่ได้นี่คือถือว่าดวงเหี้ยนะเออเหี้ยก็คือเหี้ยทั้งเหี้ยเลยว่าได้นะครับผมโอเคก็ถือว่าอีเวนต์นี้ผมขออนุญาตปิดคลิปแล้วกัน มันไม่ไหวอ่ะเออจริงๆนี่คือแบบว่ามันอีเวนต์นี้คือผมแบบต้องผ่านอ่ะ สามพัน เพชรผมยังไม่ได้เลยเลยนะครับผมส่วนอีกิจกรรมตัวละครผมจะพูดว่าผมไม่อ่านพูดเลยว่าผมไม่อ่านเพราะเป็นการเติมเงินนะครับผมเติมเงินล้วนๆเลยนะครับผมโอเคซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอในคลิปหน้าซึ่งคลิปนี้ผมขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย